คุณสวัสดิ์ครับผมพี่ๆทุกท่าน วันนี้เราอยากจะแบ่งปัน คือเราอยากได้กล้อง Insta สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อทำคอนเทนต์ในเรื่องของการท่องเที่ยวส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวลง YouTube เป็นยูทูบเบอร์เป็นลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามันตอบโจทย์มากให้สำหรับเรานะครับผมไม่ว่าเราจะแบบว่า เออ มันมีแบบว่าขับรถเวลาเราอยากจะแบบ ขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ถือแต่ติดกล้องไปด้วยนะมันเป็นระบบการสั่นที่เป็นกล้องอเมชั่นมากเป็นกล้องที่แบบนั่นมากๆเลยนะผมเออประมาณนี้วันนี้เราจะให้คำตอบคือว่า มือหนึ่งราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ซึ่งราคานี้เป็นราคาที่แบบโอ้พระเจ้าจอร์จ <laughs> นะครับผมผมไม่ได้ทำงานนะ จริงๆผมไม่ได้ทำงานผมว่างผมก็ไปงานลงจงลงเจอะไรเงี้ยพูดเหมือนดูดีเนาะเออ ประมาณเนี้ยแล้วทีนี้ก็เลยงานประจำก็คือเป็นงานลงอยู่ใน YouTube เขาผมทำในเรื่องของคลิปของการท่องเที่ยว ทำอาหารมังสวิรัติอาหารเจลงใน YouTube นะผมแล้วก็คลิปของสัตว์เลี้ยงแล้วก็คลิปธรรมะยังไงฝากติดตามด้วยครับชื่อช่องว่าทุกสิ่งล้วนน่ายินดีทุกสิ่งล้วนน่ายินดีมีอะไรก็สงสัยเข้าสอบถามได้อ่ะทีนี้เราไปเรื่องของกล้อง ในราคาของมือสองเนี่ยผมเข้าไป search ใน YouTube นะเออไม่ใช่ใน YouTube สิใน Facebook นะผมอยู่ในอยู่ใน Facebook ปรากฏว่าใน Facebook เนี่ย เขาก็ขายพวกเมมด้วยพร้อมเมมพร้อมขาตรงขาตั้งด้วย ราคาบางทีก็ สองหมื่น กว่าอย่างเงี้ย สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่น เงี้ย แล้วก็บางทีก็ บางเจ้าเขาขาย หมื่นสามพัน เออ หมื่นสามพัน ยังโอเคมือสองพอรับได้ถึงจะใช้ สองสาม ครั้งก็ยังพอรับได้นะผมแต่บางเจ้าขายแบบเท่ามือหนึ่งเลยอ่ะ ผมก็เลยแบบ เฮ้ย จริงๆผมเป็นสายช็อปอ่าสายแบบว่าช้อปปิ้งในออนไลน์ Lazada อะไรอย่างเงี้ย ผม Shopee เอ่อ Shopee เนี่ยผมได้ บัตรแพลตินัมด้วยนะแบบว่านักช็อปอ่ะ เออแล้วมีส่วนลดนู่นนั่นแล้วก็มีแบบว่าได้รับเอ่อได้รับเอ่อโค้ดคืนเป็นส่วนลดคืนอย่างเงี้ยเออแต่ Shopee เนี่ยมันก็ลดได้สูงสุดแค่พันเดียวใช่ไหมเออทีเนี้ย ผมก็แบบหาไปเรื่อยๆผมศึกษาผมยังไม่รีบ ที่ผมออกกล้องตัวนี้มาผมจะไปงานประเดิมแรกเลยก็คืองานอะไรรู้ไหม งานบวงสรวง ของเขาพนมรุ้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะผมเป็นงานที่ผมใฝ่ฝันอยากจะไปมากแล้วผมก็ออกกล้องตัวนี้มา และผมก็ออกกล้องตัวนี้มานะผมเพื่อที่จะไปงานนี้มันเหมือนเป็นงานที่ว่าเปิดตัวเป็นสิริมงคลให้กับเรามากเลยกับกล้องตัวนี้ <laughs> เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาที่ผมอยากได้มากๆคือ แต่ก่อนเรารีวิวใช่ไหมเราไปท่องเที่ยวอ่ะเราจะถือ iPhone ไปถือ Note สิบ Plus ผมใช้ Note สิบ Plus ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไม้กันสั่นด้วยถือไปแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เทอะทะคนก็มองเออประมาณเนี้ยอืมแต่มันก็ดีแหละเป็นเอกลักษณ์อย่างนึงนะครับผมแต่กล้อง Insta มันเล็กมาก มันเล็กจริงๆ มันแค่เนี้ย แต่กล้องของเขาอ่ะมันดีกว่ามือถือยังไง กล้องของเขาถ่ายภาพนิ่งได้ สี่สิบแปด องศา ถ้าผมจะเออ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลจำไม่ผิดนะ ถ้าถ่ายสองกล้องเอ้ยไม่ใช่ดิ เออใช่ถ่ายถ้าถ่ายสองกล้อง มันจะมีสองกล้องไง ถ่ายแบบธรรมดา สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ถ่ายสองกล้องอยู่ที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่าล้านพิกเซลเออถ้าผมจำไม่ผิดเพี้ยนนะ เออถ้าผิดเพี้ยนขออภัยแต่ว่าละแต่ว่าชัวร์ๆเจ็ดสิบ ล้านเนี่ยชัวร์อยู่แล้วนะผมแล้วก็ ผมก็เลย อยากได้กล้องตัวนี้มาก คือเรื่องของเรื่องอ่ะ เราอยากขึ้นเครื่องบินแล้วเราก็แบบว่าอยากรู้ว่าเครื่องบินอ่ะความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ มันสามารถจับ จี พี เอส ได้นะครับผม ผมก็เลยเฮ้ยอยากได้อ่ะ นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมอยากได้กล้องตัวนี้ คือลงทุนเพื่อ นั่งเครื่องบิน แล้วก็แบบให้วัดให้ให้รู้ว่าความเร็วเท่าไหร่ มอไซค์ก็สามารถทำได้นะ รถฟงรถไฟ มอทรงมอไซค์สามารถทำได้ นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมมาศึกษากล้องตัวนี้ แล้วก็มาตอบโจทย์ว่ามันเหมาะกับการท่องเที่ยวของเรา นะผม เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เป็นกล้องที่แบบ ตอนนี้ อืม ผมว่า perfect สุดแล้วนะครับผม ผมก็เลยลงทุนซื้อ อ่ะ เราจะมาบอกว่า โหลดของ NocNoc แอป NocNoc นะผม N O C N O C พิมพ์เข้าไปใน Play Store พิมพ์เข้าไปใน Play Store N O C N O C ถ้าใช้ โอ เอส ก็พิมพ์เข้าไป แล้วก็เข้าไปซื้อ มันก็จะให้กรอกข้อมูลนู่นนี่นั่น เบอร์โทรเบอร์โทร ไม่ต้องห่วง บริษัทนี้ปลอดภัยมาก ชำระบัตรผ่านเครดิตเครดิตก็ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างปลอดภัย การันตีนะผม เออ เชียร์เลย เชียร์เลย เนื่องจากว่าผมสายช็อปอยู่แล้ว Lazada Shopee อยู่นี้ก็มาช็อปตรงนี้ แต่ก่อนจะไป TikTok เพราะว่า TikTok ไม่เสียค่าส่งใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ผมใช้เอ่อ Shopee ผมก็ไม่เสียค่าส่งนะ เพราะว่าผมเป็นเป็นบัตรแพลตินัมอะไรเงี้ยไม่เสีย <laughs> ทีนี้ก็เลยมาบอกว่า ผมซื้อในราคาของแอป NocNoc แอป NocNoc อยู่ที่ราคาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาท อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าแอปนี้ พิมพ์เข้าไปเลย N O C N O C เอ่อถ้ามันมันไม่มันมันมันตัวหนังสือเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือว่าเออโอเคตามนั้น ให้ดูว่าเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ N O C N O C นะครับผมประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ผมให้ดูนี่คือราคามือหนึ่งครับ นี่คือราคามือหนึ่ง ส่วนลดของทางร้าน หนึ่งร้อย บาท ส่วนลดของทางเอ่อเอ่อส่วนลดของเอ่อ NocNoc ก็แอป แอปก็คือเหมือนคล้ายๆ Lazada Shopee เนาะประมาณนี้คือเป็นเป็นแบบว่าบริษัทน้องใหม่เขาก็เลยมาลดราคา ลดราคาไปที่ สามพันสองร้อยสี่ บาท สามพันสองร้อยสี่ บาท เห็นไหมอ่า นะครับผม นี่ ประกันศูนย์ไทยด้วย มือหนึ่ง ประกันศูนย์ไทยมือหนึ่ง นกครับ ไม่ต้อง <laughs> เสียงนกมาเล่นแก้ว เลี้ยงนกนะครับผม เนี่ย เห็นไหมราคาเนี่ย นะผม มันเป็นสินค้าน้องใหม่ คล้ายๆ Lazada Shopee ไปซื้อเลย จากราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ลดเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบหก บาท แต่อย่าลืมกดโค้ดส่วนลดร้าน หนึ่งร้อย บาท ส่วนลดของทางแอปน้องใหม่ NocNoc อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะผม มีหลาย มีส่วนลด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเท่ากับมือหนึ่งเลย ในราคาแค่ หมื่นสี่พัน เอง ราคานี้มือสองหาไม่ได้เลย บอกจริงๆว่าราคาเนี้ยมือสองหาไม่ได้นะครับผม ผมเลยมาอยากบอก แล้วถ้าท่านใดใช้บัตรเครดิตของ Mastercard Mastercard จะได้เงินคืนเข้าบัตรใช่ไหมอ่ะหนึ่งแล้ว อันนี้ต่อที่หนึ่ง เราจะพูดกันเลยต่อ อ่า มันมีตัวนี้ อ่ะ โหลดแอปนี้มา ShopBack สะกดให้ ShopBack นะ S H H O P B A C K มันเป็นอ่าช็อปออนไลน์รับเงินคืน ไม่ว่าเราจะช็อป Shopee Lazada อ่าจองบัตร ตั๋วหนัง เครื่องบิน นู่นนี่นั่น สารพัดที่เกี่ยวกับออนไลน์ แอปนี้จะควบคุมทั้งหมดเลย ทำไมถึงบอกว่าควบคุมทั้งหมด ถ้าเราสั่งสินค้า เราจะต้องเข้าไปแอปนี้ก่อน ถ้าเราอยากได้เงินเงินเพิ่มเยอะนะ เข้าไปแอปนี้ก่อน กดเข้าไปปั๊บ กดเสร็จแล้ว เราเลือกว่าเราจะไปตรงไหน ซื้อของจาก Big C หรือว่า Lotus หรือว่า Shopee ออนไลน์ Lazada นู่นนี่นั่น แล้วกดเข้าไป แต่พอเราเข้าไปแอปนี้สมมตินะ ผมเข้าไปแอปนี้เสร็จแล้ว ไม่รู้จะเข้าใจกันหรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่เข้าใจคอมเมนต์ถามใต้ลิงก์ข้างล่าง เดี๋ยวมาบอก เราสามารถคุยส่วนตัวได้ กดเข้าไปแอป เอ่อ อะไร ShopBack เสร็จแล้วใช่ไหม ผมจะเลือกของ อ่าเขาเรียกว่าเป็นบริษัทที่เราจะซื้อก็คือบริษัทของ Nocnoc ก็คือกดพิมพ์ไปก็ได้ค้นหา N O C N O C พอกดเข้าไปของบริษัท Nocnoc เสร็จแล้ว เราก็ทำการซื้อเลย ซื้อเสร็จแล้วเราเข้าไปบริษัท Nocnoc อันนี้ได้ได้ต่อที่หนึ่งแล้วนะ ได้เงินคืนต่อที่หนึ่ง เยอะไม่เยอะขึ้นอยู่กับเรา มันก็ดูเหมือนจะน้อยแต่ถ้าเราสะสมเยอะก็ได้เยอะนะ ผมก็ได้ต้องเป็นพันแน่ เออ เราสะสมไป พอได้เสร็จแล้วต่อที่หนึ่ง ต่อที่สองเข้าของแอป Nocnoc เข้าไปกดโค้ดส่วนลดของทางร้าน หนึ่งร้อยบาท ต่อที่สองต่อที่สองแล้วนะ ต่อที่สามกดส่วนลดของแอป Nocnoc อ่าส่วนลด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อที่สาม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อที่สี่ถ้าใช้บัตรมาสเตอร์การ์ดบัตรเครดิตมาสเตอร์การ์ดต่อที่สี่เนี่ยไหมเราได้ส่วนลดแล้วนะ อืม อันนี้ที่ผมพูดไปราคาที่ผมซื้อมาอ่า Insta สามร้อยหกสิบเนี่ย สามร้อยหกสิบเนี่ยที่ผมซื้อมา ผมได้เอ่อส่วนลดทางร้านกับ Nocnoc แค่นั้นนะ อันนี้ยังไม่รวมกับบัตรเครดิตผมนะ แล้วยังไม่รวมกับเอ่อ ShopBack ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ยังไม่รวม ถ้ารวมก็จะลดไปอีกเยอะอีก เห็นไหม ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้ กลัวมันจะยาวเกินไป แต่เราอยากให้ใช้ของดี ไม่ต้องไปซื้อของมือสอง ผมอะจะไปซื้อมือสองแล้ว บอกเขาแล้วถ้าบอกว่าหมื่นแปดผมก็จะเอาหมื่นเจ็ดก็จะเอา แต่เนี้ยผมพอมาเจอตรงเนี้ย อุ้ยมือหนึ่งเลย ถึงจะเป็นเครื่องเปล่าต้องซื้อเมมเองซื้อขาตั้งกล้องเองก็โอเค ถ้าใช้กล้อง Insta เนี่ยผมว่าใช้กล้อง ผมว่าใช้ไม้ แล้วแต่เราจะตอบตัวว่าเราชอบแบบไหนเนาะแต่ผมแบบสายแบบ สายแบบว่าท่องเที่ยวผมก็จะใช้ไม้แค่ ไม้เป็น power bank ยาวแค่หนึ่งเมตรอะ power bank เป็น power bank ให้เราได้ด้วย เป็นอะไรให้เราด้วย ยาวๆอะ เออในนั้นอะในใน Shopee ก็ขายหมื่นเจ็ดเอง เออขายแค่พันเจ็ดเอง แล้วได้เครดิตเงินคืนด้วย เดี๋ยวจะไปซื้อได้เครดิตเงินคืน <laughs> เราก็คือแค่มีกล้องสองตัวเนี้ยจบแล้วไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้ว อืม แต่เนี่ยระวังในเรื่องของเอ่อกล้องเลน เอ่อเลนของเขาอะต้องระวังต้องแบบ ซื้อตัวครอบเลนมาให้ดีๆ แค่นั้นแหละก็ เออ ก็ดีกว่าไปซื้อมือสอง อันนี้มือหนึ่งได้ประกงประกันด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมไม่มากก็น้อย ซื้อของอะไรเก็บเงินปลายทางครับผมถ้าไม่ใช่เก็บเงินปลายทางไม่ต้องไปซื้อนะครับผมระวังจะโดนนะครับมิจฉาชีพสวัสดีครับ มีความสุขทุกท่าน เจริญสุขเจริญธรรม <laughs> ฮ่าฮ่าเกี่ยวอะไรกันเนี่ย